สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ สวัสดีวันนี้วันตรุษจีนนะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ เออนี่ก็เป็นวันไหว้ใช่ไหมคะ วันไหว้บรรพบุรุษไหว้เจ้าที่นะคะ ไหว้เจ้านะคะ เออแต่วันนี้เต้ยมาอีกบ้านหนึ่งค่ะ เป็นบ้านของยาย บ้านเล็กๆนิดนึง อันนี้มาไหว้ เออ จะเห็นไหมคะ มาไหว้ไหว้กงกับยายชวดค่ะ อืม แล้วก็มีกับข้าวเล็กๆน้อยๆนะคะมาไหว้นี้ เอ่อเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเรานะคะ มาขอพรท่านนะคะ เนี่ยค่ะ ยังไงก็วันนี้ก็แต่งชุดดับเบิลเฮงนิดนึงค่ะ ชุดแดงปากต้องแดงนะคะ แต่ว่าหน้าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เพราะว่าตื่นเช้ามากแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ทำงานตลอดเลย ก็เลยจะดูเพลียนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านคุณยายนะคะ คุณยายนั่งอยู่ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนวันนี้มีความสุขนะคะ ยังไงก็ตลอดปีแล้วก็ตลอดไป ขอให้ทำอะไรก็มีแต่ความสุขความความ ความร่ำรวยเงินทองนะคะ ไหลมาเทมาค่ะ ยังไงก็ขอพรนี้ก็ให้กับทุกๆคนเพื่อนๆทุกคนของเต้ยนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็เต้ยขอลาไปแล้ววันนี้ คลิปนี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ